สวัสดีค่ะ ยายดานะคะ จากปูนาดาราฟาร์มค่ะ มื้อนี้ มื้อเช้านี่ไปแล่น ไปแล่นได้ 5 กิโล กลับมาแล้วหนาว หนาวหลาย ยังปวดกระดูกอยู่ ก็เลยมาผิงไฟ ผิงไฟแล้วกะ ขณะที่ผิงไฟก็ปิ้งซิ้นหลอด จี่ข้าวจี่ ปิ้งปลาไปนำ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มาเด้อพี่น้อง บาดนี้มากินนำกัน นี่ เบิ่งติล่ะ นี่ ปิ้งซิ้นหลอดอยู่ในนี่ ปิ้งซิ้นหลอดอยู่ในนี่ ชึบ แน่ อันนี้เหลือปิ้งปลายังบ่ทันสุกนะคะ ปิ้งปลายังบ่ทันสุก จี่ข้าวจี่ก็ ฝั่งทางนี้ก็เหลืองแล้ว เดี๋ยวก็แซ่บ โอ้ย ซิมก่อน ลอยซิมเบิ่งก่อนกันนะ ลอยซิมกันกัน กรอบ แซ่บ <laughs> ซิ้นหลอดจะน้ำ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บอีหลี หอม นั่งกินอยู่ข้างกองไฟเลย ธรรมชาติสมัยอีพ่ออีแม่ เพิ่นก็กินแนวนี้ล่ะ แจ๋วเลย สุดยอด อร่อย แซ่บ มันแซ่บจังซี่นี่เอง ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิอ่อมปูสู่กินเด้อ หนาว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  พอแค่นี้ก่อนเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าสิกินอ่อมปูให้เบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ